สวัสดีครับ เจอกับ Dr.Paddy จาก Dr. Pad Clinic เคยไหมครับ อยู่ๆก็หูอื้อ ฟังไม่ชัด อึดอัด วันนี้หมอมี 3 วิธีง่ายๆ ที่ช่วยป้องกันและลดอาการหูอื้อมาฝากครับ วิธีที่ 1 รักษาความโล่งของจมูก หูคอจมูกเชื่อมถึงกัน ถ้าจมูกตัน โอกาสหูอื้อก็สูงขึ้นได้เลยครับ ดังนั้นลองล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ หรือใช้สเปรย์น้ำเกลืออ่อนๆให้จมูกโล่ง ช่วยให้การไหลเวียนอากาศในหูเป็นปกติครับ วิธีที่ 2 เคลื่อนไหวขากรรไกรหรือกลืนน้ำบ่อยๆ เวลารู้สึกแน่นหูให้ลองเคี้ยวหมากฝรั่งกลืนน้ำลายหรือหาว วิธีเหล่านี้จะช่วยเปิดท่อยูสเตเชียนทำให้แรงดันในหูปรับสมดุล ลดอาการอื้อได้ครับ วิธีที่ 3 เทคนิคปิดจมูกแล้วเป่าลมเบาๆ ถ้าหูยังไม่ดีขึ้น ให้ปิดจมูก ปิดปากแล้วค่อยๆ เป่าลมเบาๆ คล้ายเป่าลูกโป่งวิธีนี้ช่วยปรับแรงดันในหู แต่ต้องทำเบาๆนะ ไม่เป่าแรงจนเกินไปนะครับ ง่ายๆ แค่ 3 วิธี จมูกโล่ง เคี้ยวหรือกลืนบ่อย ปิดจมูกเป่าลมเบาๆ เท่านี้ก็ช่วยให้เรามีหูที่สบาย ลดโอกาสเกิดหูอื้อในชีวิตประจำวันได้แล้วครับ วันนี้ผม Dr.Paddy ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย